สวัสดีค่ะซาร่านะคะแหมต้องบอกเลยว่าวันนี้มาหน้าสดเลยนะคะล้างเครื่องสำอางออกเกลี้ยงเลยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าซาร่าแต่งหน้าเยอะมากทำงานเหนื่อยทุกวันนะคะจะเห็นได้เลยว่ามีรอยสิวนี่นะคะโอ้ยมีรอยสิวอยู่เลยแล้วก็ใต้ตาเนี่ยคล้ำมากๆเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะซาร่าไม่กลัวเพราะว่าซาร่ามีตัวช่วยค่ะนั่นก็คือนี้เลยโอ้โห วี ทู Revolution ค่ะครีมสเต็มเซลล์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะซึ่งมีส่วนผสมของสเต็มเซลล์ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนวัตกรรมนี่ค่ะ Phyto Cell Tech ค่ะซึ่งบำรุงลึกถึงชั้นเซลล์ผิวของเราเลยนะคะรับรองว่าทาปุ๊บเนี่ยน่าจะดูเด็กลงขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้ซาก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วยก่อนนอนคืนนี้นะคะจะได้หลับฝันดีตื่นเช้ามาพบกับความสดใสวัยเด็กกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะง่ายนิดเดียวค่ะอาทิตย์หนึ่งทาแค่ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะคะโดยไม่ต้องไปทาเซรั่มหรือตัวช่วยใดๆทั้งสิ้นครีมนี้ตัวเดียวอยู่เลยนะคะนี่ หายทั่วเลยนะคะ